ปล่อยให้ควันปลิวล่องลอยขึ้นไป อาจจะได้ต้องใช้มีดนี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีดเล็กเข้ามา ก็อย่าว่ากันนะครับนี่นะครับ หัวน้ำได้นิดนึงครับ นี่นะหัวน้ำนะ ก็ไม่เล็กนะครับ อู้หัวน้ำ ขอบอาจจะดำหน่อยเดี๋ยวไปซอยออกนะครับ จะได้สวยๆนะครับ
ซอยทีที
ซอยทีๆยิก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 เลยดีครับ
<laughs>
ซอยเนี่ยก้อยบ่
ซอยจุครับซอยจุ
โอ้มันอยู่จุอา สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้ก็ออกมากับพรานต้นเช่นเคย เพื่อล่าน้ำผึ้งเดือน5นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าน้ำผึ้งนะครับ ก็ มาเดินป่าแต่เช้าเลยนะครับ ฟุกแล้วครับพี่น้องครับ พรานต้นมาเจออยู่บนนี้นะครับนี่รังไม่ใหญ่ หัวน้ำไม่อุ้ม เดี๋ยวไปลุ้นนะครับว่าจะได้สัก5 ขีดบ้างไหมนะครับอยู่ต่ำๆเลยนะครับ ไม่รู้ต้นอะไรนะครับนี่นะครับ ก็ ตุนท้องไว้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> ดีกว่าแห้วครับ ใช่ไหมครับพรานต้นครับ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะจัดออกไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาของอะไรมาแต่มีถุงอยู่ มีดก็มีดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวขี้เกียจกลับไปเอาของเพราะว่ามันอยู่ไกลครับ ก็จะจัดเลยกับพรานต้นนะครับ เดี๋ยวทำครบก่อนนะครับ โอ้หวังว่าจะได้ น้ำผึ้งนะครับ รังมันอาจจะแก่ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่แน่มันอาจจะขาวอักลากก็ได้นะ ไปสิไปหู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เช่นเคยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกอยากบอกกับพานต้นก็แอดไปครับ Facebook พานต้นครับหนุ่มบ้านโคกก็ได้ครับโปรไฟล์นั่งโซฟาด้วยครับบอสั้นกับผมยาวครับใส่แว่นนอกนั้นบ่แม่นหนุ่มบ้านโคกด้วยครับ <laughs> ไปครับ มาครับเตรียมขึ้นผึ้งกันนะครับพี่น้องครับ อย่างสูงเลยครับ <laughs> 80 ลูกทอย เอาวางไว้ข้างล่าง โอ้วันนี้เขาป้องกันเต็มตัวนะครับ มีแต่ผมที่ไม่ได้เอาหน้ากากมานะครับ
โดนภูมิครับ ไปเช็ค
ไฟแช็ก เตรียมตัวเต็มร้อยแต่ไม่มีไฟแช็กนะครับ
เนี่ยพุ่งเชียร์ไปบอกวิธีนะ
เดี๋ยวตามขึ้นไปดูมุมนี้ดีกว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ต่ำๆแบบนี้เราก็ รมควันมันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ปล่อยให้ควันปลิวล่องลอยขึ้นไป แล้วผึ้งก็แตกลงมาต่อยเรา
เขาเอากลากเนี่ยแม่
โอ้ย ยากอยู่ครับ เจ้า หยาบหยาบแล้วนะครับพี่น้องครับ ผึ้งบุถือกับควันครับ โอ้เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ โอ้
วันเยอะจริงๆ
โอ้
เขาหน่อย
โอ
เขาหน่อยแม้่ว้ายเห็นไหมพี่หนุ่มเห็นไหมเห็นไหม
ว้า เห็นอะไรครับ
เห็นไหม
เห็นว่ามัน
เห็นไหม เห็นไหมผมว่าอ่อนครับ
เหรอครับผมว่าถอดวงกลางครับ <laughs> โอ้น่าจะได้อยู่ครับตัวอ่อนนะครับพี่น้องครับสักหน่อยนะครับ
เก๋แน่นอนครับ <laughs>
แต่หัวน้ำนี่โอ้มีบ่เนาะ
หัวน้ำหัวน้ำผมว่าไม่มี
ผมว่าสิมีอยู่ผมเลียวเห็นอยู่เนี่ยเลียงๆอยู่เนี่ยครับอาจจะได้จาก 2-3 ขีดอยู่ครับ
ไม่มี โอ้มีครับ มีครับมีครับเก๋แน่ๆครับ
โอ้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ตัวอ่อนชายล่าง ไปครับพี่น้องครับขึ้นไปจัดกันข้างบนครับ
จัดกันเลยเลยครับ
ใช่ครับ ไปจัดกันเลยครับผมเอาอย่าดับเนี่ยกับพายขึ้นไปน้ำวะเอาถุงพายแม่ไปใช้พึ่ง
บอกกันเลยว่าที่ไหนครับ
อาจจะได้ต้องใช้มีดนี่นะครับเพราะว่าไม่ได้มีดเล็กเข้ามา ก็อย่าว่ากันนะครับนี่ครับ ตัดผึ้งครับ ด้วยมีดโคตรใหญ่ โอ้บ่เอาทอยมาว่าขึ้นได้บ่เนาะ ไปครับพี่น้องเจอกันข้างบนนะครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้องครับอยากบอกว่าต่ำๆแต่เหนื่อยมากเพราะมันต้องกระดืบขึ้นมานะครับ ผึ้งอยู่นู่นนะครับ ไปแบบใดเนี่ย
ครับมาเลยม่วนครับ
แม่นบ่
งั้น
เฝ้าเด้อ เจ็บอยู่ด้วยเนี่ยท่านตกอะ
นั่นครับนั่งลงครับ
ให้ผมจับเด้อ
อุ้ย
อย่าพึ่งครับพี่น้องครับ
อุ้ย
โอ้ นี่นะครับผึ้งนะครับ โอ้ของน้ำสัก 7-8 ขีดเถอะนะครับ
ไม่ถึงหรอกครับ
มันอาจจะยาวไปตลอดคอนก็ได้ครับพานต้นใครจะไปรู้ครับ
เลยครับ อุ้ย
อันนั้นคือเรื่องจริงครับ เดี๋ยวลุ้นกันดูครับ
ครับแน่นอนครับ
โอ้เหนื่อย ตีผึ้งบรรยากาศเช้าๆนะครับพี่น้องครับ โอ้ถอดหมวกแม่นค่อยรอ
โอ้ยตรวจมาได้เลยครับ มันอีตรวจผม
<laughs> แกไม่ค่อยถูกกับ ผึ้งนะครับพานต้นนะครับจุดผมให้ผมน้ำแนว งานมันตอดผม
นะครับ
ผมไม่ได้ใส่หน้ากากขึ้นเจ้าเด้อ นี่จุดเลยเอาวางตรงนี้แหละ
ขบยาวจริงๆครับ
เพื่อการถ่ายทำครับ มันต้องใช้เวลา อ่ะทางครับทาง ไฟไหม้ ถึงอะไรนี้
มันยาวจริงๆครับ
ผมบอกแล้วพูดนะ สองก้อนก็คัก มโนเอา
โอ้ย
อู้ อู้ โมเมนวะ
โอ้โหปิดตา
ใส่เป็นแบบใด
โอ้ได้อยู่ครับหลายขีด
ผมบ่เห็นเนี่ยไปนั่งปลายมันไป ขยับไป ให้ผมไปถ่ายห้างเพิ่งเดี๋ยว
มีด
มีดก็ได้ เป่าเอา เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังผึ้งนะครับแต่ตอนนี้พรานต้น ขวางทางเราอยู่ครับ บ่หักแม่นบ่ บ่หักหรอวะ
หักเลยครับ
โอ้ อ่ะมีดอ่ะ
เปล่าครับ
โอ้ได้อยู่ครับตัวอ่อนซ้ายล่าง
โอ้ ไม่ได้ห้าคิดอยู่ที่น้ำ
โอเค คักๆเลย ตีผึ้งมันไม่ยากพี่น้องครับ แต่ถ่ายคลิปนี่มันยากนะครับ
ได้ลีลานะครับการถ่ายทำ
<laughs> นี่นะครับ หัวน้ำได้นิดนึงครับ นี่นะหัวน้ำนะ โอ้ ก้อนไม่ใหญ่ครับแถวนี้ครับ
แต่มีดเราใหญ่ ก้นไม่ใหญ่แต่มีดเราใหญ่
นี่ครับรังครับโอ้มันใกล้จะร้างแล้วพี่น้องครับ แต่หัวน้ำนี่สวยเลยนะครับนี่นะครับ ป๊าดงามว่ะ นั่นครับรังครับ ก็ไม่เล็กนะครับ โอ้หัวน้ำ เดี๋ยวขอตัวอ่อนชายล่างนี่ไปนะครับ ผมคืออ่อนๆวะ โอ้ เสียดายไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมือถือมานะครับนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตัดแล้วนะครับขอ หาที่นั่งดีๆสักครู่ครับ สวยอยู่นะครับนี่ครับพรานต้นครับ แม่ นี่นะครับว้า คักๆเลย โอ้ ไปคุณที่มา <laughs> โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัดแล้วนะครับก็จัดไปครับพรานต้นครับ
เป็นว่าไอ้ตัดดีกว่าไอ้ชี้เลยไอ้ชี้กว่า
ชี้ซ้ายครับ
ที่ใจตัดนะคักอยู่
ตัดคักอยู่ครับพรานต้นก็เอารังก่อนครับเอาริมนู่นก่อนก็ได้ครับ ใช่ครับ ต้องใช้มีดใหญ่ตัดนะครับพี่น้องครับ เพราะไม่ได้เอามีดเล็กมานะครับ ดูเอาเถอะนะครับชีวิตครับ
ใส่เกียร์สอนเต็มเลยด้วยเลย
มองใดครับ
มีรังเลย
โอ้สร้างมันครับ อาจจะขอไปหมดนะครับ โอ้ยเขาบอกเอาขึ้นไปจำได้ละ มันบ่จำได้นะฟังพี่ เมนครับเมนนั่นแหละ
มีดเรามันใหญ่ครับ
ใหญ่เหมือนของผมครับ
<laughs> นี่ครับ
ง่า ตัวอ่อนนะครับโอ้พอได้อยู่ครับ ขอบอาจจะดำหน่อยเดี๋ยวไปซอยออกนะครับจะได้สวยๆนะครับ
ซอยทีที
ซอยทีๆยิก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 เลยดิครับ
<laughs>
ซอยเนี่ยก้อยบ่
ซอยจุครับซอยจุ
โอ้แม่นอยู่ จุอา
เขาจะมองเราเป็นคนยังไงครับเนี่ย
โอ้ควันใจอีกไหมเด้นบ่ตอดผมจังเลย หอดบ่ บ่หอดผมตัดก็ได้ โอ้ยเอาผมตัดอ่ะโอเค
อ๋อ นั่นนะ เปลี่ยนตากันตัดครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยเม่นหมดแล้วครับ เอาถุงมาครับ
เอาถุงเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ถุงมือ เพื่อความสะอาด
ข้าวแค่กัน เดี๋ยวถอดถุงก่อนนะครับพี่น้องครับจะได้ใส่ถุงครับ ก่อนเอาก็ใส่ถุงนะครับพี่น้องครับ จะได้สะอาด แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ย้อนเสียงบ่ครับเนี่ย
โอ้โลครับ
แม่นบ่
ใส่เสื้อสีนี่
ผมบ่ฮู้ตัวด้วยนะว่าเจ้าของโล
<laughs>
พูดเล่นกันพี่น้องครับไม่มีหรอกครับความหล่อนะครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นอย่าซีเรียสนะครับ
บ่ได้
คลิปของผมจะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับพี่น้องครับ
บ่ได้เป็นโลอยู่ที่ไหน
เน้นความสนุกเฮฮาครับ โอ้เป็นโลก็ดีแล้วเว้ย
โอ้ย
พี่ครับนี่ครับพี่น้องครับดูครับ ตัดผึ้ง ด้วยมีดตัดอ้อย โอ้ย
น้ำมันงามอีกเลยโยนเสียง
ขอหมดนะครับ
ก็เก๊กก็เก๊ก
ยังไงซะก็คงต้องตัดตรงนี้นะครับเพราะมันขวางหัวน้ำนะครับ โอ้ ได้ปะเนาะ มีดตกซะ
<laughs> มิด
พักมีดตกเลย
ของให้เลย
โอ้โห เก็บหำวะ ไม่มันหนีบหำวะ เอาหำพอดีไหม เราก็จะพยายามใส่หลายๆถุงครับพี่น้องครับมันจะได้บดทับกันนะครับ
หมดไทยรูปนี้งามอยู่เนี่ย
เงี้ยบอก มีใครให้แล้ว
โอ้โหเพิ่นไทยกวนน้ำ
อย่าเอาใกล้ไร
ไทยกวนน้ำบ้านนี่หรอก
กล้องนี่
สีเจียมดีจัง
หัวน้ำนี่แหละจะเป็นงานยาก
ของเรา นี่ครับมาอีกแล้ว
เป็นไรพันต้น
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เกี่ยวเลยจี
เดี๋ยวเลย
ขอหมดนะครับ อย่าว่ากันครับ
อะไรเจซ้อนมันย้อนหันฟังหันคนนะ ฟังหันยัง
จับไปเด้อ เบิ่งกล้องเด้อ เก็บหำปะ เอามาวาง พอได้แถมอยู่ เซลฟี่ก็มือก็ได้นะครับตอนพวกนี้
<laughs>
นี่ครับ ฮอดนี่บ่ครับหัวหน้ามา
แม่นเลย
พี่เลยดิ
วันนี้นั่น เดี๋ยวไอเคลียร์ตรงนี้ออกมาหนึ่ง เออ
ผมบ่เห็นเด้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละครับ
โอ
ชิมเล้ยครับ
เสร็จแล้วบ่เนี่ยให้ผมตัดอ่ะ
<laughs>
โอ้หวานมา
เป็นยังไงครับ
โอ้แซ่บแซ่บ
ของจริงนะครับ
พี่สอนก็แซ่บว่ะ เสด็จเสด็จ บ่มีเนาะเกสรนะ
แม่น เอ๊ะเด็กคงโดนเนอะ
ตัดหัวน้ำแล้วนะครับ ก็ ดีสาว่าเอาถุงมานำนะครับพี่น้องครับ
<laughs> อะไรคือดีไซน์
ดีว่า ภาษากลางครับ ให้พี่น้องอีสานเฮากันหลายนะครับเบิ่งคลิปผมนะครับก็ โอ้คนบ้านเดียวกันด้วยครับอยู่ขอนแก่นนะครับหนุ่มบ้านโคกครับ อำเภอชุมแพครับ แต่อยู่ติดฝั่งภูผาม่านพี่ครับ โอ้ย มาเล่นมา ย้ำได้ด้วยครับ กับหนุ่มบ้านโคกท่านต้นอยู่บ้านเดียวกันครับ ตัดหัวน้ำครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับท่านต้น
เห็นครับ
หวังว่าใบไม้ตรงนั้นที่บ่บังกล้องเด้อครับ
มาบังครับ โอ้ย น้ำของเรา
มีดก็ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
<laughs> โอ้ย คักขนาดครับ
แม่นบ่
คักขนาดครับ
ฮอดใดเนี่ย
มันจะถึงที่เลยครับ
ถึงพุ่นบ่ครับ
พอแล้วครับ อันนั้นเราไว้กินก็ได้ครับ โอ้โห
โอ้โอ้ โอ้เก็บหำพี่น้อง
โอ้ ย
นี่ครับ ทรงยาวครับ อย่างคักเลยครับ
ครับ โอ้ย
โอ
ยาว้แท้ๆครับ
นี่รถเฉียดโลอยู่ดิ น่าจะเฉียดโลอยู่นะครับนี่ครับพี่น้องครับ บังบนเนี่ย นี่ครับ น่าจะ
<laughs>
เป็นจังไดเนี่ย
มันเป็นงึง
นี่ครับพี่น้องครับดูมันสะท้อนแสงแดดครับพี่น้องครับ
โอ้งามครับงามงามงาม
งามคักครับ ได้โลอยู่ครับ อาจจะ รุ่นเอานะครับ
ไปครับ
ไปครับเจอกันข้างล่างนะครับ
ครับผม
ลงมาแล้วพี่น้องครับก็สรุปผลงานกันนะครับก็ได้ตัวอ่อนต้องขอมาหมดนะครับเพราะตรงกลางมันขวางหัวน้ำนะครับถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้ปล่อยไว้ก็นิดเดียวไม่อยู่อยู่ดีนะครับ หัวน้ำอาจจะได้สักโลอยู่นะครับก็ลุ้นเอานะครับเดี๋ยวกลับไปชั่งที่บ้านนะครับ ตัวอ่อนก็บางส่วนนะครับก็อย่าว่ากันนะครับขอหมดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับแล้วก็อย่าลืมพรานต้นแอดไปได้ Facebook นะครับหนุ่มบ้านโคกเหมือนกันคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ